สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุลลัคนาตุลแล้วก็ราศีตุลค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ 2567 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวตุลกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูค่ะไปฟังคำทำนายนะคะ แม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบน้ำหอมนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ ไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าไม่สามารถที่จะใช้น้ำหอมได้หรือไม่ได้สนใจก็ไม่เป็นไร คุณก็สามารถนะคะไปที่คำทำนายได้เลยเลื่อนผ่านไปที่คำทำนายได้เลยนะแม่หมอไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ใครที่ชื่นชอบนะคะ เกี่ยวกับน้ำหอม คือแม่หมอก็อยากบอกว่าช่องของแม่หมอเนี่ยก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบขาวกุหลาบแดง แล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ หอมละมุนนะคะ ติดทนนาน ความหอมแม่หมอบอกเลยว่าระดับพรีเมียมนะคะ3กลิ่นค่ะ แล้วก็แม่หมอก็จะมีแบบ ขนาดนะคะ 50 ml แล้วก็ 30 ml แล้วใครที่ไม่รู้ว่าจะสั่งกลิ่นไหน จะสั่งขนาดแบบ ขวดละ 10 ml นะคะ 30 ml เหมือนกันค่ะ ก็คือรวมแล้ว 30 ml นะคะ เป็นแต่ว่าเป็น 3 กลิ่นไปทดลองก็ได้ น้ำหอมของแม่หมอก็จะเป็นคล้ายๆกับ เป็นเหมือนน้ำมันนะคะ คล้ายๆแบบแอลกอฮอล์น้อยมากนะคะ จะแบบเงาแบบเคลือบผิว หอมกลิ่นแบบติดตัวละมุน ยาวนานนะคะ เป็นน้ำหอมมหาเสน่ห์ของช่องแม่หมอเองนะคะ ใครที่สนใจก็แม่หมอก็จะแปะรายละเอียดไว้นะคะ ใต้คลิปแล้วก็อยู่ที่คอมเมนต์ด้วยสำหรับใครที่นอนหลับยาก นอนไม่หลับมีความเครียด ก็จะมีกลิ่นคลายเครียดด้วยนะคะ เป็นกลิ่นไม้กฤษณาค่ะนะคะ หอมละมุนแบบว่าเป็นธรรมชาติสะอาดติดตัวนะนานมากๆ ใช้ฉีดปลอกหมอน ใช้ฉีดที่นอน หรือว่าฉีดตัวเราเมื่อตอนเราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นหอมนะคะ จะช่วยบำบัดนะคะ ช่วยทำให้คุณหลับสบายด้วยนะ ไปดูกันค่ะเพื่อนๆชาวตุล ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวตุลนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยนะคะ ได้ไพ่ Chariot King of Cups The Lover โอ้ อันนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นเรื่องความรักนะ ชาวตุล 5 ดาบค่ะ แล้วก็จะเป็น Hierophant คุณจะมีข่าวดีเรื่องความรักนะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่หมอจะต้องเปิดเพิ่มอีกนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้นะ เอาเป็นว่าเซตแรกนี้เลยเนี่ย คุณมีโอกาสเดินทางนะ มีโอกาสเดินทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล ไปต่างประเทศก็ได้ หรือต่างจังหวัดไกลๆก็ได้นะคะ หรือบางทีเนี่ย คนไกลนะคะ อาจจะเดินทางมาหาคุณ อันนี้ก็ได้เช่นกัน คนคนนี้เป็นคนที่คุณเนี่ย เหมือนกับพยายามที่จะเอาชนะใจเขา หรือเขาก็พยายามที่จะเอาชนะใจคุณ เป็นคนลักษณะนิสัยอบอุ่นใจดี คุณอาจจะคบอยู่กับชาวพฤษภ หรืออาจจะเป็นกรกฎหรือธาตุน้ำ พิจิกกรกฎมีน หรืออาจจะเป็นมิถุนหรือธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ ทีนี้ถามว่า แต่นิสัยของเขาคนนี้เป็นคนน่ารักนะ เป็นคนอบอุ่น เป็นคนใจดี เป็นคนเสียสละอ่อนโยนให้เกียรติ เป็นคนนุ่มนวลนะคะ เป็นคนแบบอ่อนโยนมากๆจริงๆ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการคบหากันมานานแล้วก็ได้นะคะ The Lover ขึ้นมาเนี่ยรอคอยที่จะได้พบมาเจอกัน รอคอยที่จะได้ใช้หัวใจดวงเดียวกันเนี่ยสักทีหนึ่ง ทีนี้ถามว่ามันมีข่าวดียังไง มีข่าวดีคือการพบเจอกันครั้งเนี้ย ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปหรือเขาจะเดินทางมาเนี่ยนะคะ ต่างคนก็ต่างแบบว่าเหมือนกับ กุมหัวใจกันอยู่เนี่ย มั่นคงต่อกันเลยนะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า สมมติว่าเป็นตัวของคุณนะ อาจจะยังไม่ได้พบได้เจอกันนะคะ หรือนานๆอาจจะเจอกันสักครั้งหนึ่ง หรือบางทีอยู่ต่างประเทศเนี่ยอาจจะคุยกันมานานแล้วก็ยังไม่ได้เจอกัน แต่ความมั่นคงในความเป็นคุณน่ะนะ ใครเข้ามานะคะ ใครเข้ามาก็คุณไม่ได้สนใจเลย คุณมั่นคง คุณมั่นคงกับเขามาก แล้วเขาก็มั่นคงกับคุณมากนะ คือมันเหมือนกับคุณและเขาเนี่ยเอาชนะหัวใจกันและกัน ไม่มีใคร ไม่มีมือที่สาม ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขาได้เลย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขานะคะ ได้ผ่านบทพิสูจน์นั้นมาแล้วอะ แล้วไพ่ Hierophant คืออะไรคะ คือคุณทั้งสองคนเนี่ยจะได้พบเจอคำตอบที่รอคอยมานาน นั่นคือการแต่งงาน การมั่นหมาย การจัดพิธีรีตองในเรื่องของการแต่งงาน ถ้าต่างศาสนากันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเข้าพิธี การอะไรก็แล้วแต่ที่ ในทางศาสนา คุณอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในศาสนาเขา หรือเขาต้องเข้ามาอยู่ในศาสนาคุณ คือณตรงจุดนี้มันเป็นอะไรที่ราบรื่น ราบเรียบสมบูรณ์แบบนะ คุณทั้งสองคนจะได้ เข้าพิธี วิวาห์อย่างนี้ดีกว่านะ ได้แต่งงานสมความปรารถนาแน่นอน ในเรื่องราวของความรักมาก่อนเลยนะคะ ชาวตุล มีอะไรที่ไพ่อยากบอกอีกคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกอีก อัศวินถือเหรียญนะคะ Temperance ไพ่ The Death Strength นะคะ โอ้โห แล้วก็โอ้โหไพ่ High Priestess คือไพ่ใหญ่ขึ้นมา4ใบรวด นี่เปิดไพ่มา10ใบเนี่ยคุณได้ไพ่ใหญ่มาเนี่ยกี่ใบแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 Chariot 10ใบเนี่ยคุณได้ไพ่ใหญ่7ใบไม่ธรรมดานะเพื่อนๆชาวตุลมันหมายถึงอะไรคะมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีมาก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 เลยเพราะว่ามันมี ผลกับชีวิตของคุณมากเลยนะไพ่ใหญ่เนี่ยอ่ะเรามาเริ่มกันที่อัศวินถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในการเงินการทองของคุณการลงทุนใดๆก็แล้วแต่นะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยไพ่ Transformation การเปลี่ยนแปลงเนี่ยขึ้นมา2ใบเลยนะ Temperance กับไพ่ Death ตัวตนของคุณเนี่ยกำลังที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมเลย ที่ไม่เหมือนเดิมเลยมันคือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่านั่นหมายความว่าคุณเห็นไหมว่าถ้วยใบนี้ สิ่งเดิมๆที่เป็นของคุณอยู่ในตอนนี้อะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานกิจการงานเดิมๆของคุณธุรกิจเดิมๆของคุณแม้กระทั่งในเรื่องของความคิดที่บางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังแคบๆอยู่อะแต่คุณกำลังจะได้ตื่นรู้หรือได้เก็ตอะไรบางอย่างที่แบบว่ามันไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากว้างกว่าคุณจะต้องถ่ายเทพลังงานของคุณเนี่ยมาอยู่ในจุดที่สมดุลก้าวให้ทันแบบโลกใบนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงมันเหมือนกับว่าคุณก็เติบโตไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยตื่นรู้ไปด้วยและนี่มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ ค่อยๆเปลี่ยนมาค่อยๆเปลี่ยนมาค่อยๆถ่ายเทมาค่อยๆถ่ายเทพลังงานเก่าๆเนี่ยค่อยๆถ่ายเทมาเป็นสิ่งใหม่ๆการเรียนรู้การเข้าใจจนวันนี้เป็น Death Death คืออะไรคะคือตัวตนเก่าๆความคิดเก่าๆมุมมองเก่าๆของคุณเนี่ยมันหมดสิ้นไปแล้วคุณรู้สึกว่าอะไรที่เดิมๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วทีนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันหมายถึงการเข้าถึงจิตวิญญาณระดับลึกได้ด้วยนะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักนะแต่เกี่ยวกับการที่คุณจะมีชีวิตที่อิสระมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นได้เห็นมุมมองได้แบบเปลี่ยนตัวเองไปหมดเลยเข้าถึง strength เข้าถึง The High Priestess เนี่ยหมายถึงคนที่กำลังเรียนนะคะเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากมิติที่3เข้ามาในมิติที่5เป็นคนยังไงให้มีความสุข นะคะ คิดยังไงให้เรามีความสุข คิดยังไงให้เราอยู่บนโลกใบนี้ได้แบบที่เราได้ตื่นรู้ มันอาจจะเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับแบบ การเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของทาง มันก็ไม่เชิงทางธรรมนะ ไม่รู้แม่หมอจะพูดว่าสิ่งนี้คืออะไรอะค่ะ มันเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของ กฎธรรมชาติ นะคะเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่เชื่อมกันในจิตสัมผัสในด้านระดับจิตวิญญาณเขาเรียกว่าการยกระดับจิตวิญญาณ การเข้าใจการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ มันคือความจริง ถ้าเราจะพูดในทางธรรมก็หมายถึงสัจธรรมของชีวิต ซึ่งมันมีความหมายของมันลึกมากในนั้น ซึ่งถ้าเป็นตัวของคุณเนี่ยคุณจะเข้าใจเองว่าทุกอย่างบางทีอ่ะวิธีคิดเนาะบางทีมันก็เป็นสิ่งสมมุตินะ เราอาจจะอยู่ในเกม เราอาจจะ เฮ้ยความทุกข์นี้มันมาเราจะปลดความทุกข์เราจะปลดล็อกตรงนี้ได้ยังไงวิธีคิดมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะมันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรแบบนี้ค่ะก็ใช้ชีวิตไปในแบบไหนล่ะมันคุณจะหาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองแล้วคุณจะอยู่ในเส้นทางสายกลางได้คุณจะเข้าใจชีวิตคุณจะเข้าใจมันมากขึ้นคุณจะเข้าใจไปในจุดที่ลึก ลึกแบบเรียกว่าทะลุมิติเลยไพ่สองใบนี้ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกได้เลยนะคะว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เห็นโลกอีกด้านหนึ่งมิติอีกด้านหนึ่งของชีวิตของคุณ ซึ่งหมายความว่า มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนว่าคุณจะต้องไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้คือไม่ใช่นะคุณอยู่ตรงที่เดิมคุณเป็นตัวตนของคุณเดิมๆแบบนี้แหละ แต่มุมมองทัศนคติ mindset ของคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อความคิดเปลี่ยนไปโลกที่คุณเคยอยู่อ่ะมันก็จะเปลี่ยนโลกของคุณด้วยจิตวิญญาณของคุณเหมือนกันนึกภาพออกไหมนั่นแหละคือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะเพื่อนๆชาวตุลบอกได้เลยว่ามันมหัศจรรย์กับชีวิตของคุณมากๆเลยนะ คุณกำลังก้าวสู่สภาวะนี้โดยที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมาตั้งนานแล้วคุณเริ่มรู้พลังงานการเปลี่ยนแปลงของคุณมา ในระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่บางทีมันก็อาจจะยังไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าคนเรากว่าจะได้ก้าวเข้าสู่นะคะการตื่นรู้หรือ ในชีวิตจริงๆในแต่ละมุมมองของแต่ละบุคคลมันก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่โดยความเป็นคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาเริ่มมาตั้งนานแล้ว คุณเริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิตมาตั้งนานแล้วจนวันนี้คุณได้แบบ ได้เห็นความจริงบางอย่างในชีวิตในการเป็นไปของชีวิตมันเปลี่ยนแปลงตัวของคุณทั้งหมดเลยนะคะชาวตุล เนี่ย Judgment ด้วยมันเป็นไพ่แบบโชคชะตาเนี่ย โชคชะตาที่คุณต้องรู้โชคชะตาที่คุณต้องเห็นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายดวงดาวหรือเกี่ยวข้องกับ ดวงดาวโหราศาสตร์อะไรบางอย่าง ในดวงของคุณแหละ ที่ทำให้คุณได้รู้มากขึ้น ได้เห็นภาพมันชัดขึ้น การใช้ชีวิตการเข้าใจชีวิตมากขึ้นมากๆเลย จนทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนมันทั้งหมดเลย มันคือโชคชะตาของคุณ มันถึงเวลาที่คุณต้องรู้แล้วนะคะ ชาวตุลคุณบางทีเนี่ยคุณหลีกเลี่ยงมันไม่ได้นะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องกลายมาเป็นคนที่แบบ เมื่อเข้าใจทางด้านนี้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไปนั่นคือหน้าที่ของคุณ หน้าที่ของคุณนั่นก็คือการสื่อสาร การให้ความรู้ทางด้านนี้ วิธีคิด การหลุดพ้นจากความทุกข์จะหลุดพ้นได้อย่างไร วิธีคิดมันควรเป็นอย่างไร คุณอาจจะต้องมาเป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือคุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของโหราศาสตร์ ดวงดาว หรือในเรื่องของการอ่านไพ่มาเป็นสื่อนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยง วิธีคิดของคุณที่คุณได้รู้แล้วเนี่ยสื่อออกไป อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันในอนาคตนะ แล้วมันเป็นหน้าที่ของคุณด้วย คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ ไพ่ใบนี้ คือโชคชะตาที่กำหนดไว้ 3 ดาบ คุณเกิดมา อ่ะ รู้แล้วล่ะ แม่หมอรู้แล้วนะคะ ในเดือนพฤษภาเนี่ย เป็นเดือนที่มีอิทธิพลนะ มีดาวดวงหนึ่งที่ส่งพลัง แล้วก็มีอิทธิพลในชีวิตของการเปลี่ยนแปลงของคุณมากๆ ซึ่งคุณจะได้รับผลนั้น แต่ว่าผลนั้นมันเป็นผลที่ดีกับคุณนะ ไม่ใช่ว่าผลที่ไม่ดีนะ คือคุณอาจจะรู้สึกเหมือน เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกหงุดหงิดใจ ทำไมเรารู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณจะรู้สึกเหมือนอาการหงุดหงิด อาการร้อนใจ แต่เดี๋ยวคุณจะสงบมันได้นะ เดี๋ยวมันเป็นการถ่ายเทพลังงาน เดี๋ยวคุณจะรู้สึกสงบจิตสงบใจ คุณจะวางความ ร้อนอกร้อนใจ หรือถ้าคุณสัมผัสได้ว่า เฮ้ย ทำไมช่วงนี้จิตใจเรา มันมีอะไรแปลกๆ คุณกำลังจะละทิ้งตัวตนเดิมๆ ละทิ้งความคิดเดิมๆ สิ่งเดิมๆ เพื่อคุณจะออกจากจิตวิญญาณเดิมๆไปนะคะ บินไปสู่สิ่งที่ดีกว่า บินไปสู่ความมั่นคง บินไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ บินไปสู่ความสุข ไม่ว่าจะเป็นวิธีการ ความคิด การหาเงินหาทอง คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย เงินทองมันได้มายังไงนะคะ การหาเงินที่มันไม่ได้ยากลำบากมันเป็นยังไง มันเหมือนกับคุณกำลังก้าวเข้าสู่มิติใหม่ๆของโลกใบนี้นะคะ เพื่อนๆชาวตุล จริงๆคุณเหมือนสลัด ร่างเดิมเลย แล้วคุณเข้าไปอยู่ในพลังงานที่แบบมันเป็นความสุขของคุณอะมันคือความอุดมสมบูรณ์ มันคือความมั่งคั่ง มันคืออะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะทำให้มันเกิดสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ให้กับคุณนะความมั่นคงมั่งคั่งให้คุณเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณแค่รู้ว่าถ้าใครที่อยากจะก้าวสู่ พลังงานที่มันง่ายง่ายๆแบบนี้ ความสุขที่ง่ายๆแบบนี้ ชีวิตที่อิสระทางการเงินเส้นทางนี้เนี่ยต้อง ไม่ยึดติดอยู่กับความคิดเดิมๆ ต้องไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ ต้องปล่อยวาง ต้องทำใจให้โล่ง แล้วต้องเปิดนะ ต้องเปิดใจที่จะรับฟัง ต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คือต้องทำให้สมองเนี่ยมันโล่งก่อนเลย คือต้องวางความคิดเก่าๆ ต้องวาง mindset เดิมๆ ต้องวางไว้ คือวางอัตตาตัวตนทิฏฐิตัวของตัวตนเนี่ย ยอมรับที่จะรับฟังสิ่งใหม่ๆ คุณรู้เลยว่า คุณจะต้องทำหน้าที่อะไร คุณจะต้อง ส่งสารนี้ให้กับผู้คน แต่ สามถ้วยออกมาบอกว่าทุกคนที่รับสารคุณอะ เขายอมรับที่จะรับสารของคุณนะ มันจะเกิดความสุขความรักความสามัคคี มันจะเกิดสิ่งดีๆชัยชนะและความสำเร็จในการที่คุณส่งสารนี้ เพราะอะไรคะ เพราะทุกคนเนี่ยคือต้องบอกว่าคนที่เจอกับความทุกข์และต้องการหาทางออกในชีวิตเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นการที่คุณส่งสารแล้วเมื่อคนอื่นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมีอะไรนะ มีการพิจารณานะ เขาต้องพิจารณาว่าสิ่งที่คุณสื่อสารมา สิ่งที่คุณกำลังนำเสนอเขาอยู่นี้จะช่วยเขาพ้นทุกข์ได้อย่างไร เมื่อทุกคนยอมรับในเหตุผลนะคะ ในวิธีคิดของคุณเนี่ยมันเกิดความสำเร็จ ทุกคนก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตหรือ สามารถที่จะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในมิติของคุณที่คุณกำลังสื่อสารให้กับพวกเขาได้เข้าใจ มันคือเดือนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณเนี่ยได้ขนาดนี้เลยนะ ชาวตุลคุณไม่ธรรมดานะ คุณไม่ธรรมดา หรือบางทีเนี่ยไพ่5ใบแรกนี้นะคะของเพื่อนชาวตุลเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นอาจจะเกิดจากคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเขาได้ไพ่พระนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วทางด้านระดับจิตวิญญาณเลย เขาแบบ คือเขาก็ใช้ชีวิตทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม เขาเป็นคู่รักของคุณถูกไหมคะ คุณอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะคนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาไขปริศนา เข้ามาทำให้คุณเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมอง เข้ามาเป็นครูบาอาจารย์ เข้ามาทำให้คุณเนี่ยเกิดความศรัทธาในตัวเขา แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณด้วย ทุกอย่างมันคือโชคชะตาที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ ขอพลังงาน ให้กับเพื่อนๆชาวตุลอีก3ใบค่ะ อีก3ใบนะคะ ขออีก3ใบค่ะ ราชินีถือเหรียญ 7ถ้วย โอ้ ชีวิตนี้นะคะ ยังมีอะไรที่คุณจะต้องเรียนรู้อีกมากมายเลยนะคะ แต่ชีวิตของคุณนะ เมื่อคุณก้าวมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อก้าวมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ราชินีถือเหรียญบ่งบอกถึงความสุข บ่งบอกถึงการเงินการทอง บ่งบอกถึงคุณจะหาเงินหาทองดูแลตัวเองได้ หรือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ยกระดับจิตวิญญาณ ยกระดับ ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยให้ได้เก็ตให้ได้เห็นการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะ เมื่อไพ่เจ็ดถ้วยล้อมตัวของคุณเนี่ยคุณจะได้เห็นว่าเฮ้ยคุณยังต้องมีอะไรที่ต้องทำอีกมากมาย แต่การทำภารกิจของคุณนั้น มันรู้สึกว่ามันสนุกนะ ท้าทาย รู้สึกว่าการที่ อยากให้คนอื่นเนี่ยได้ตื่นรู้เหมือนกับคุณเนี่ยมันคือหน้าที่ของคุณนะมันคือหน้าที่ของคุณด้วยที่คุณจะต้องทำเพราะฉะนั้นไพ่ The Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยออกมาบอกว่าคุณน่ะ เหมือนกับหน้าที่ของคุณเนี่ยคุณเกิดมาเนี่ยเพื่อหมุนวงล้อนี้นะ ยังมีคนที่อยู่ในกงกรรมกงเกวียนเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณอยู่ตรงจุดนี้คุณเป็นคนหมุน คุณอาจจะทำให้คนอื่นได้ตื่นรู้ ได้หลุดกรรม ได้หลุดพ้นจากความทุกข์หลายสิ่งหลายอย่างเลยที่อยู่ในมือของคุณ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะคะว่า คุณคือคนที่มีหน้าที่สำคัญที่จะทำให้ หลาย ๆ ชีวิตเลยหลังจากนี้ให้ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ให้ได้เห็นความจริงของชีวิต ให้ตัวเองเนี่ยได้ยกระดับจิตวิญญาณสูงขึ้น แล้วก็มาอยู่อีกมิติหนึ่งในการใช้ชีวิตในแบบที่คุณจะถ่ายทอดให้กับพวกเขา เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนจะอยู่ใน เขาเรียกว่าการนำพาของคุณ คุณจะต้องเป็นผู้นำทางด้านนี้ นะคะ ก็ต้องยอมรับเนาะหมายถึงว่าโชคชะตาของคุณนะถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างคุณรู้สึกแปลกๆไหมคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องมาเป็นคนคนนี้ไหม ก็แล้วแต่คุณนะเพราะว่าคลิปนี้แม่หมอก็อ่านตามไพ่ที่ไพ่ มาบอกเป็นไกด์ไลน์ให้กับเพื่อนๆชาวตุลค่ะคุณไม่ธรรมดานะโอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆโอ้ย <laughs> ลืมไปนะคะเพราะว่าแม่หมอจะต้องเปิดไพ่นางฟ้า ให้กับเพื่อนๆทุกๆราศีค่ะ ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง อยากบอกว่า จริงๆเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ต้องมองสลับกันนะคะสลับกันคุณอาจจะเป็นคนที่ คนอื่นๆเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ นะแม่หมอขอพูดสลับกันก็แล้วกันว่าคุณคือคนหนึ่งที่ จะต้องถูกผู้อื่นเนี่ย ถามอะไรบางอย่างเพื่อต้องการให้คุณเนี่ยได้ช่วยเหลือเขา คุณมีหน้าที่และบทบาทนั้น และนี่จะเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของคุณที่คุณจะได้เห็นคุณค่า ในชีวิตของคุณว่าคุณมีค่านะคะคุณเกิดมาคุณมีค่าคุณนี่คือโอกาสดีที่สุดในชีวิตของคุณเลยที่คุณจะได้ทำประโยชน์นะคะให้กับตัวเองให้กับผู้อื่นคุณเป็นคนที่มีดีอยู่ในตัวเองแล้วโอกาสของคุณเปิดแล้วมันเหมือนกับมิติในตัวของคุณน่ะได้ถูกเปิดออกจักรวาลในตัวของคุณได้ถูกเปิดออกให้ใช้งานทางด้านนี้แล้วนี่คือโอกาสของคุณนะที่คุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิตนะคะที่คุณจะได้ทำภาระ อันดีที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วเมื่อคุณทำแล้วเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านนี้ด้วย บางครั้งบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่ บางคนอาจจะติดขัดนู่นนี่นั่นไปไม่ต่อไม่ได้นู่นนะ บางทีนะ มันอาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อเดินทางเข้ามาศึกษาในเส้นทางนี้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ การเงินการทองของคุณก็จะดี จริงนะ คือบางคนเนี่ย คือแม่หมอบอกเลยว่าบางทีมาดูดวงเนี่ย เอ๊ะทำธุรกิจอันนั้นมาอันนี้มามันก็ดูเหมือนสำเร็จดีนะ แต่จู่ๆมันเกิดปัญหาแบบหยุดชะงัก มันไปต่อไม่ได้ มันไม่ได้มีเหตุผลเลยอยู่ๆว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา บางทีเนี่ย ถ้าเรามองว่าถ้าเราไม่ยึดติดนะ ถ้าคุณไม่ได้ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆนะ เหมือนไพ่ใบนี้นะ คุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณที่คุณจะต้องเรียนรู้ มันเหมือนโชคชะตาเนี่ยผลักดันให้คุณต้องเข้ามาในเส้นทางนี้ เพราะคุณไปเกิดมาเนี่ยมีศักยภาพ แล้วคุณเนี่ยโชคชะตาของคุณเนี่ยได้ถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แม่หมอก็อ่านไปตามหน้าไพ่ที่ไพ่ สื่อสารออกมาให้แม่หมอมาสื่อสารให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ชาวตุลสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ